โครงสร้างโลกตามเคมี แบ่งเป็น 3 ส่วนคือเปลือกโลก เนื้อโลก แกนโลก เปลือกโลกทวีปรองรับไหล่ทวีปหนาประมาณ 25-75 กิโลเมตร หนาสุดคือบริเวณภูเขาสูง มีความหนาเฉลี่ย 2,700 กิโลเมตร ต่อลูกบาศก์เซน น้อยกว่าเปลือกโลกมหาสมุทร ประกอบด้วยแร่ธาตุซิลิกา อะลูมินา ชั้นไอโซอิน เปลือกโลกมหาสมุทรหนาประมาณ 4-11 กิโลเมตร มีความหนาแน่นเฉลี่ย 3,000 กิโลเมตรต่อลูกบาศก์เมตร ประกอบด้วยซิลิกา แมกนีเซียม ชั้นไซมา เนื้อโลกส่วนบนหนาประมาณ 30-100 กิโลเมตร ประกอบด้วยแมกนีเซียม เหล็ก เกือบทั้งหมดเป็นของแข็ง ยกเว้นที่ลึก 100-250 กิโลเมตร เนื้อโลกส่วนล่างอยู่ใต้ฐานธรณีภาค เป็นของแข็งอยู่ระดับลึกประมาณ 660-2,900 กิโลเมตร ประกอบด้วยแร่ธาตุซิลิเกตแอนด์ออกไซด์ของเหล็ก แมกนีเซียม แกนโลกมีความหนาแน่น ความดันสูงมาก แกนโลกชั้นนอกลึก 2,900-5,000 กิโลเมตร มีความถ่วงจำเพาะ 12 ชั้น โลหะเหลวของธาตุเหล็กแอนด์นิกเกิลไหลวนเป็นสาเหตุเกิดสนามแม่เหล็ก การแบ่งโครงสร้างโลกตามสมบัติเชิงกลของคลื่นไหวสะเทือน แบ่งเป็น 5 ส่วน คือธรณีภาค ฐานธรณีภาค มัชฌิมภาค แกนโลกชั้นนอก แกนโลกชั้นใน ธรณีภาค คลื่น P คลื่น S เคลื่อนที่เพิ่มจนถึงชั้นรอยต่อของโลกชั้นนอก เรียกว่าโมโฮโลลิซิก แล้วจึงเคลื่อนที่ช้าลง ใช้การแบ่งเปลือกโลกชั้นนอกชั้นใน ฐานธรณีภาค หินชั้นนี้มีความอ่อนตัว สมบัติเป็นพลาสติก แบ่งเป็น2เขต เขตเคลื่อนไหวสะเทือนต่ำ คลื่น P คลื่น S เคลื่อนที่ มีความเร็วช้าลง เขตที่มีการเปลี่ยนแปลง บริเวณโลกความลึก 400-700 กิโลเมตร คลื่น P คลื่น H มีการเคลื่อนที่เพิ่มขึ้นอย่างไม่สม่ำเสมอ หินเท่ากับของแข็งมีความเปลี่ยนแปลง โดยโครงสร้าง ของแร่ แกนโลกชั้นนอก ของเหลว มีธาตุเหล็กนิกเกิลเป็นองค์ประกอบ คลื่น P ตอนแรก จะลดความเร็วลง ฉับพลัน แล้วค่อยๆเพิ่มความเร็วขึ้นอย่างช้าๆคลื่น H จะไม่ พบในชั้นนี้ H ไม่สามารถผ่านได้จนถึงเขตรอยต่อระหว่างแมน เทิลแกนโลกชั้นนอกเขตไม่ต่อเนื่องของกูเทนเบิร์ก แกนโลกชั้นใน สูงถึง 7,000 เซน โซลิกประกอบด้วยธาตุเหล็กนิกเกิล มีธาตุความถ่วงจำเพาะสูง คลื่น P เมื่อผ่านเขตรอยต่อไม่ต่อเนื่อง ของ เลแมน จะมีความเร็วเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วและจากนั้นจะมี ความเร็วค่อนข้างคงที่ ของแข็งเนื้อเดียว การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลก อัลเฟรด เวเนอร์ได้เสนอทฤษฎี แบบ แปรผันฐานแปรสันฐาน ทฤษฎีใช้อธิบาย การเคลื่อนที่ของแผ่นเปลือกโลกในอดีตแผ่นเปลือกโลกทั้งหมดอยู่ติดกันเรียกว่าพังเกีย หลังจากนั้นแผ่นดินแต่ละส่วนค่อยๆเคลื่อนที่ออกจากกันพังเกียประกอบด้วย สองส่วนคือแผ่นทวีปเลเซีย แผ่นทวีปนาวาโดยมีมหาสมุทรพลันซา ล้อมรอบ นักธรณีวิทยาแบ่งธรณีภาคโลกเป็นสองอย่างคือ แผ่นทวีปกับแผ่นมหาสมุทรทั้งสองส่วนรวมกัน13แผ่น แผ่นทวีปเช่นยูเรีย อินเดียอเมริกาเหนือแผ่นทวีปมหาสมุทรเช่นแปซิฟิก อาร์กติก คอรัส เปลือกโลกประกอบด้วยแผ่นเปลือกโลก6ส่วนใหญ่ๆคือแผ่นยูเรเซีย แผ่นอเมริกาเหนือแผ่นอเมริกาใต้แผ่นแปซิฟิกแผ่นออสเตรเลีย แผ่นแอนตาร์กติกแผ่นแอฟริกา หลักฐานที่สนับสนุนทฤษฎีการเคลื่อนไหลของทวีป อัลเฟรด เอเวเนอร์ หลักฐาน สภาพรูปของทวีป สวมกันอย่างพอดี อ้างหลักฐานจากการพบซากดึกดำบรรพ์และซากพืช ที่แผ่นรอยต่ออย่างพอดี การเคลื่อนที่ของแผ่น ธรณีภาค แผ่นธรณีภาค แผ่นเปลือกโลก เนื้อโลกชั้นบนสุด ซึ่งวางตัวบนฐานธรณีภาค หรือ ชั้นเนื้อโลก หินหลอมเหลวที่ความร้อน จัด การเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาค การพาความร้อนของหินหนืด ชั้นเนื้อโลก เมื่อ หินหนืดมีอุณหภูมิเพิ่มขึ้น จะเกิดการขยายตัว ขึ้น หาก ขุดกำเนิด แต่เมื่ออุณหภูมิต่ำลง เกิดการกลับไปความร้อนอีกครั้ง เกิดเป็นวัฏจักรที่ทำให้เปลือกโลกเคลื่อนที่ได้ กระบวนการทางธรณีภาพแปรสันฐาน ลักษณะการเคลื่อนที่ของแผ่นธรณีภาค 3 ลักษณะ แผ่นเปลือกโลกที่เคลื่อนที่แยกจากกัน เกิดขึ้นบริเวณรอยต่อของแผ่นธรณีภาค ซึ่งโดยส่วนมากจะเกิดขึ้นใต้ โอเชียน ส่งผลทำให้เกิดรอยลึกใต้ทะเล ทำให้หินหนืดดันตัวขึ้นมาตกรอยต่อแยก ก่อนสัมผัสอุณหภูมิ ชั้นเปลือกโลกเย็น ลง แนวสันเขา แนวภูเขาไฟใต้มหาสมุทร แผ่นเปลือกโลกเคลื่อนที่ชนกัน แผ่นเปลือกโลก ชั้นนอกถูกทำลายหรือมุดตัว ทรุดตัว โดย ขอบด้านหนึ่งจะโก่งตัวมุดลง เกิดได้ 3 กรณี 1 เมื่อธรณีภาคพื้นเคลื่อนที่ชนกันแผ่นธรณีใต้มหาสมุทรเกิดร่องลึก ใกล้ชายฝั่งหรือเกิด การหลอมเหลว ละลายของเปลือกโลกที่มุดตัว ส่งผลให้เกิดหินหนืดดันตัวตามรอยแยก การชนกันเองของแผ่นธรณีภาค พื้นมหาสมุทรการเคลื่อนที่ มากกว่า จมตัวลง การเคลื่อนที่ ผ่านกันหรือสวนกัน การเกิดจากหินหนืดเหลวโลกเคลื่อนที่ด้วยอัตราเร็วทิศทางต่างกัน การเคลื่อนที่ต่างกันเมื่อแผ่นธรณีภาคผ่านกันรอยเลื่อนขนาดใหญ่ รอยเลื่อน มหาสมุทร เทือกเขามหาสมุทรแอตแลนติก